ฌาน ธาตุ การประสาน อันนี้คือสิ่งสำคัญ ค่อยๆหลับตาลงลูกการกำหนดจิตคือการกำหนดจิตที่ดวงตาที่สามตรีเนตรของเราพระพิฆเนศจะอยู่ที่ตรีเนตรของเรานะลูก เรานึกถึงพระพิฆเนศก่อนคือปฐมบูชาเพราะฉะนั้น เราก็จะสวด โอมศรีคเนสายนามะ เป็นยาวๆนะลูกไม่ต้อง step หรือ เรา step เนี่ยเราจำได้แล้วทีนี้สวดแบบนี้คือการสวดรำลึกนะสวดรำลึกก่อนหายใจเข้า โอมศรีคเนสายนามะ หายใจเข้า โอมศรีคเนสายนามะ เข้า โอมศรีคเนสายนามะ ครึ่งนาทีนับ1 ถึง 30พระพิฆเนศยังคงอยู่ที่ตรีเนตรหรือว่า หน้าผากของเรา ค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วเพ่งไปที่ข้างหน้าของเราคือเพ่งไปตรงๆนะ สายตาของเราเพ่งไปตรงๆด้านหน้าอย่างนี้นะ อย่าง นะแล้วเมื่อสติเรากลับมาหรือว่าเราสู่สภาวะปกติ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆอีก3 ครั้งนะลูกนะ ทีนี้เราจะสวดถึงพระบิดานะลูก ด้วยโอมนามะ ศิวา